ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอาล่ะอีคิวครับ
ครับ
จริงๆ อยากยืมคำพูดพี่เอกพี่แฟรงกี้มาพูดมากๆขอต้อนรับสู่เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
ว่า เย้
นี่นะฮะ
โอ้โห
แต่ เราไม่ใช่เดอะสตาร์แต่อย่างใดถึงแม้ว่าเราจะนั่งอยู่ข้างๆคุณพ่อคุณแม่ตูมตามก็ตามสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคุณแม่ ซึ่งน้องข้างล่างด้วยของตัวเองเป็นลูกสะใภ้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออถูกนะครับวันนี้นะฮะ Five Live Feat ของเราบรรยากาศเหมือน
ตรงนี้ครับ ครับ
One Night Stand มาก เพราะว่าเราเปิดที่ทั้งหมดเนี่ยให้กับแฟนคลับของ The Star เจ็ดได้เข้ามาในรายการของเราเลยครับ
ซึ่งเรารู้สึกแบบว่าต้องโอ้โหตัวใหญ่พอสมควรนะฮะแบบนี้นะครับอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับแปดคนซึ่งได้รับการโหวตมากที่สุดในประเทศไทยนะครับมีคนรักมากที่สุดตอนนี้ครับอยู่กับเราแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับจูเนียร์แอปเปิลชิวี่เนสกวางแอมนทและตูมตามโอ้ยเยอะเลย
ใช่แล้วครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีคิวครับ
โอ้
เมื่อกี้คิวอาจจะตื่นเต้น ด้วยความที่ดีใจที่เจอดาราน้องชื่อซิลวี่นะ
ซิวี่โอ้
เอาละก่อนอื่นเลยครับ
พี่คิวตลอดเลยขอโทษจริงๆ
ต้องขอดีใจกับทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าได้ออกมาเป็นก็เป็นว่าที่ศิลปินแล้วดีใจกับตูมตามด้วยได้เป็นเดอะสตาร์คนที่เจ็ดของเมืองไทยนะครับ
ครับ ครับ คนที่เจ็ด ครับ
มีอะไรอยากจะขอบคุณคนทั้งประเทศอีกครั้งหรือเปล่า
ก็ พูดคำเดียวครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับนะฮะแล้วผมเชื่อว่าน้อง ๆ อีก เจ็ด คนก็รู้สึกแบบเดียวกัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันโหวตเข้ามา
ใช่
แล้วก็ทำให้น้อง ๆ เนี่ยมีทุกวันนี้นะครับวันนี้ครับอัลบั้ม
ครับ
The Star เจ็ด ได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ครับใน Five Live Feat ของเราฮะ เราจะมาพูดคุยถึงแต่ละเพลงของแต่ละคนกันเลยนะครับ
ครับ
เอาล่ะเริ่มเลยกับคนแรกตูมตามครับชื่อเพลงของตูมตามชื่อว่า
ครับ
จินตนาการครับ
จินตนาการนะครับอ่า นะครับเพลงนี้พูดถึงอะไรไว้
เพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงความรักครับก็คือแบบว่าถ้าเกิดคนสองคนที่กำลังทะเลาะกันเนี่ยเพลงนี้จะใช้ได้ดีมากในการที่จะงอนงอกันนะครับ
ครับ เนี่ย ครับผมก็ตาม character เลยดูเป็นผู้ชายแบบอบอุ่นหน่อยนึงแบบนี้ครับเอามาต่อกันที่สาวสวยมีสไตล์ของเราบ้าง
ครับ ใช่ น้องนทน้องนทนะครับโอ้โหเพลงนี้ชิลมากนะครับมากับอากูเลเล่ด้วยนะครับเพลง่
ใช ค่ะ
รักไม่แบบ
แบบ แบบไม่ต้องแอบรัก
รักแบบไม่ต้องแอบรักเพลงนี้นี่เนื้อหาเป็นไงครับ
ก็มันเนี่ยว่าตรงๆเลยค่ะอยากแบบไม่ต้องแอบรักเลยค่ะไม่อยากจะแอบรักใช
คือรักไปตรงๆเลย นะครับแล้วแล้วแล้วแฟนคลับนี่แอบรักไหมฮะหรือว่ารักแบบตรงๆเลย
่
เออมากันแบบเต็มๆนะฮะ
รักแบบตรงๆเลย นะครับก็ตามเพลงแล้วก็ออกมาชิลตามสไตล์ของน้องนทด้วยนะครับเอาล่ะมา
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถึงแอมบ้างของแอมชื่อเพลงว่า
ภวังค์ครับ
เมื่อกี้ใน Five Live Warm Up นะครับก็มีน้องๆเนี่ยบอกว่าชอบเพลงของแอมมากเลยนะครับ อ่ะเพลงนี้พูดถึงอะไรไว้ครับแอมครับ
พูดถึงเนื้อหาเพลงเป็นประมาณแบบว่าตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ครับ
จนแบบเพ้อถึงเธอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตกอยู่ในภวังค์ภวังค์ของความคิดถึงแบบนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องเลยครับ
นะครับก็ตามสไตล์ของแอมเลย
ครับผม
นะครับมาถึงกวางกันบ้างนะครับ
นี่
โอ้ เออ เอาละกวางเนี่ยนะครับภาพที่เราจำได้เนี่ยเราจะจำว่ากวางเนี่ยเป็นสาวสวยที่เต้นบนเวทีแล้วก็เซ็กซี่มากๆแต่ทำไม
เดี๋ยว โอ้ ใช่
เพลงที่ปล่อยออกมาของตัวเองเพลงแรกกลับเป็นเพลงช้าครับ
นั่นไง
ก็คือว่าจริงๆแล้วว่าเพลงนี้ค่ะจะจะทำไว้ก่อนแล้วคือเหมือนแบบว่าพอเห็นเราปุ๊บ character เราเป็นแบบนี้ค่ะก็เลยแบบว่า แต่ว่ายังไม่เห็นหนูอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องเก็บของดีไว้โชว์หน่อย
ก็คือตัวกวางก็มีทั้งสองสไตล์นั่นเองนะครับเอาเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไรไว้ครับ
ใช่ค่ะ ชื่อเพลงพูดว่ารักไม่หายเหงานะคะก็จะเป็นเหมือนแบบผู้หญิงขี้เหงาอะไรน้อยใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ว่าอยากให้แฟนทำอะไรให้บ้างไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวอ่าประมาณนั้น
อ๋อ อย่าสักแต่พูดทำด้วยนะจ๊ะอย่างนี้
ใช่
ครับผมมาที่หนุ่มคนต่อไปดีกว่าครับเนสนะฮะเพลงนี้ก็บอกว่าแดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนโอ้โหชื่อค่อนข้างยาว
นะครับ อ่า
แต่เพลงนี้ในในเนื้อเพลงเขาพูดถึงอะไรครับ
ก็พูดถึงให้กำลังใจผู้หญิงที่อกหักมา
ครับ
ก็เราก็เข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ครับ
นะฮะ
ก็เป็นตามสไตล์เนสเลย
ครับ
ครับผม
ก็นิ่งๆอบอุ่นอบอุ่นครับ
ผู้ชายอบอุ่นหน่อย นะครับอ่ะมาถึงน้องแอปเปิลกันบ้างและ ใน Facebook Fanpage ของเราเนี่ยนะครับ
นั่นไง เออ
ส่วนมากจะเข้ามาโพสต์ชมเรียวขาของแอปเปิล
ใช่
แอปเปิลขาสวยจังครับแบบนี้
ใช่ขาแอปเปิลนี่เล็กเท่าแขนอ๋องเลยนะฮะหรืออ๋องแขนใหญ่เท่าขาแอปเปิลก็ไม่รู้นะ
อีคิวครับ ไม่เอาครับ
ครับ
เราอยากให้น้องจำภาพที่ไม่ดีของพวกเราไปครับ
ครับผม
นะครับเพลงของ Apple ชื่อเพลงอะไรครับ
ค่ะเพลงแอปชื่อเพลงรักเดียวใจเดียวแป๊บเดียวค่ะ
รักเดียวใจเดียวแป๊บเดียวทำไมต้องแป๊บเดียวครับ
ฮะ
ค่ะก็เนื้อหามันก็ประมาณว่าแบบแซวๆผู้ชายค่ะ คือแบบเขามาแบบเจอเราแป๊บเดียวเขาบอกว่ารักแล้วรักเดียวใจเดียวแป๊บเดียวหรือเปล่า
อ๋อ อ่าเหมาะกับอีคิวมากเพลงนี้ รักเดียวใจเดียวแป๊บเดียวเองนะครับเอามาถึงหนุ่มสุดท้ายของเราดูอ่ะซิวี่ก่อนซิวี่
หมดกันหมดกัน
พี่ไม่ได้ลืมแต่พี่ก็อยากจะมาขยี้คนที่พี่ชอบท้ายสุดแต่ว่าแฟนคลับเรียกร้องอ่ะซีวีเพลงซีวีชื่ออะไรครับ
ชื่อเพลงแอบมีน้ำตาเอ้ย แอบมีน้ำตาค่ะแอบมีน้ำตา
แอบ ซิลพี่เกือบพูดครับออกมาแล้วแอบมีน้ำตานะครับพูดถึงอะไรไว้เพลงนี้
เออเป็นแบบไปแอบชอบคนนึงแล้วเราก็ไปแอบนอนกอดหมอนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อินไหมเพลงนี้อินไหม
หนูไม่ค่อยอินเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราอายุสิบห้าเองเอาประสบการณ์จากตรงไหนมาถ่ายทอดเพลงนี้ได้อย่างดีเลยอืม
เออแต่ร้องดีมากไง
หนูหนูดูหนูคิดว่าหนูเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า สวยนะสวย
สวยค่ะสวย
เอาล่ะมาถึงหนุ่มสุดท้ายบ้างนะครับจูเนียร์นั่นเอง
ครับ
จูเนียร์นะฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่มี character ที่บุคลิกแบบขี้เล่นมากๆแล้วก็เวลาบนเวทีก็จะมักแสดงออกแบบเป็นแบบการเต้นอะไรแบบนี้แล้วทำไมถึงเป็นเพลงช้าเช่นกัน
ครับ
เพราะว่าบอกตรงๆเลยว่า วันที่ตกรอบครับพี่โปรดิวเซอร์เขาแต่งเพลงนี้ให้เลย
ครับเพราะอะไร
เพราะมันตรงมากแบบว่ามันเป็นคนสุดท้ายที่คนเขาไม่มองนะครับยังไงก็จะยิงสู้ครับผม
อืมนะครับนี่ก็คือแต่ละเพลงนะฮะซึ่งเป็นเพลงแรกของพวกเขาทั้งแปดคนด้วยกับเดอะสตาร์เจ็ดอัลบั้มวางแผงแล้วยังไงเนี่ยนะครับก็นะไปหาซื้อกันได้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ถูกต้องนะครับ ใช่ครับ ยังมีนี่ด้วย photobook นะฮะ
ยังมี photobook ด้วยนี่
ครับเมื่อกี้เราไปสแกนกันแล้วนี่โอ้โหเรียกว่าทุกหน้านี่สวยๆกันเลยนะฮะ
ถูกต้องนะครับวันนี้นะฮะเรามี photobook เล่มนี้มาแจกด้วยข้างในนะครับให้ดูผ่านๆนี่นี่
ครับ
เรียกว่า อัดแน่นมากจริงๆนะครับวันนี้เรามี
ครับ
photobook เล่มนี้พร้อมลายเซ็นมาแจกกันด้วยอ่า